รู้ไหมครับว่ามีที่หนึ่งในไทยที่ดีกว่าการเที่ยวในเมือง นั่นก็คือ ดอยเสมอดาว สถานที่ที่เหมาะจะพาคนเฉลียวฉลาดไปชมดาวอย่างแท้จริง ดอยเสมอดาวเป็นสันเขาสูงที่สูงประมาณ แปดร้อยแปดสิบแปด เมตร จากระดับน้ำทะเล อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติศรีน่าน ที่นี่อากาศเย็นสบายและโปร่งตลอดทั้งปี อากาศใส ๆ แบบนี้ทำให้ท้องฟ้าดูชัดเจน จนเหมือนดวงดาวอยู่ใกล้แค่เอื้อม ใครที่ได้มาเยือนที่นี่ในยามค่ำคืน จะได้สัมผัสกับทะเลดาวที่เต็มไปด้วยความสวยงาม เพิ่มเติมด้วยบรรยากาศเงียบสงบจากธรรมชาติรอบๆ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่มีแสงไฟรบกวน ดอยเสมอดาวอาจไม่สูงที่สุด แต่ถือเป็นแหล่งชมดาวที่ดีที่สุดในไทยเลยครับ คุณจะได้พบกับการมองในแบบที่ไม่ได้เจอทุกวันทำให้เรารู้สึกถึงความงดงามอันน่าหลงใหลของไทยโดยแท้จริง เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ